สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวง เอาวันนี้เรามาดูที่อยู่ที่อาศัยของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ช่างนะ เอาที่คุณอยู่ปัจจุบันน่ะ ที่อยู่ที่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็มีอะไรจะสื่อบ้าง เออนะ ที่อยู่ที่อาศัยในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร มีอะไรจะสื่อบ้างนะคะ เช่นเดิมเป็น Random นะ พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ดูว่าเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆ พลังงานดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะคะ ที โอ อี วาย หนึ่งห้าสาม ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะ ใครจะดูแอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มาเลยนะจ๊ะเอามาดูมาดูมาดูที่อยู่อาศัยบ้านคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอแรงครูบารมีครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ ดูสิที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เออ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร เขาอยากจะบอกอะไรคุณอ่ะ ดูซิดูซิดูซิ พลังงานใบแรกขอเป็น energy ขอดูหน่อยดูพลังงานของคนที่ดูคลิปนี้หน่อย ถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะดูต่อหรือปิดคลิปเลื่อนผ่านก็ได้นะคะอ่ะขอดูพลังงานขอดู energy ของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยโอ้สามถ้วย สามถ้วย บ้านคุณอยู่กันสามคนหรือมากกว่าสามคน แน่นอนคนที่อยู่คนที่ดูคลิปเนี้ยไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ บางคนบอกแม่หนูอยู่คนเดียว ปัจจุบันหนูอยู่คนเดียวก็ต้องมีอย่างอื่นอยู่ด้วย อาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็ได้เออแต่บางคนก็มีคนอยู่จริงๆ มีสามคนขึ้นไป บางคนสามคนพอดี บางคนก็มีมากกว่าสามคน มีเป็นกลุ่ม ไม่เงียบไม่เหงา เป็นคนแบบสนุก สังคมเก่ง เออ ปาร์ตี้เก่ง บันเทิง สนุกสนานรื่นเริง เป็นคนที่แบบอารมณ์ดี มีเรื่องดีๆให้กันเสมอเห็นไหมสนุกสนานหัวเราะร่าเริงบันเทิงใจมีความสุขด้วย แล้วเป็นคนที่แบบ มีสิ่งดีๆที่จะแลกเปลี่ยนให้กับคนอื่นได้ตลอด โอ้ไพ่สามถ้วยอ่ะพลังงานตรงไหมล่ะ บางคนบางบ้านก็มีมีแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านสามองค์ อืม นะ อ่ะดูต่อพลังงานตรงไหมพลังงานดีนะเนี่ย มาดูซิว่าที่อยู่อาศัยของคุณ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ เป็นอย่างไรและอยากจะบอกอะไรคุณเออนะ ห้าดาบ ห้าดาบคุณเคยผ่าน เหตุการณ์มาแล้วเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้วคุณเคยเจอก่อนหน้านี้คุณเจอมรสุมชีวิตมาแล้วก่อนหน้านี้บางคนมีการปะทะกันมาแล้วเอออะไรใช่ไหมก่อนหน้านี้ผิดใจผิดใจอะไรกับใครมาแล้วนะ เออช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ เออนะเหมือนมันผ่านพ้นนะอะที่อยู่อาศัยของคุณเป็นปัจจุบันเนี่ยที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรแล้วเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณบ้าง หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ คุณจะประสบความสำเร็จนะ งานที่คุณรอคอยหรือบางคนน่ะมีงานทำอยู่แล้วประกอบคืออาชีพที่คุณทำอยู่อ่ะมันจะดีขึ้นมันจะประสบความสำเร็จมันจะมีชื่อเสียงมันจะสมปรารถนาหรือว่ามันจะเจริญก้าวหน้ามันจะโอเคขึ้นนะส่วนใครที่ยังไม่ได้งานใครที่ตกงานอยู่ อาจจะได้งานจะมีงานจะมีข่าวดีเรื่องงานนะที่บ้านคุณอาจจะมีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ บอกเลยว่ามีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ที่บ้านคุณไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของบ้านบริเวณบ้านคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ต้นไม้นั้นนะอ่ะที่อยู่อาศัยของคุณ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรแล้วอยากจะบอกอะไรคุณเก้าดาบ ใครเครียดเรื่องงานช่วงนี้เขาบอกว่า อย่าเครียดอย่ากังวลนะช่วงนี้เขาบอกว่าให้ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนหรือเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะบางคนเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะถ้าใครเป็นโรคเครียดโรคกังวลนะให้ลองปรึกษาแพทย์ดูนะอ่าให้คลายเครียดบ้างหรือว่าหากิจกรรมอะไรที่มันคลายเครียดทำบ้างนะดูเรื่องการพักผ่อนด้วยนะดูเรื่องการพักผ่อนด้วยนะ อ่าดูต่อที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ เออเป็นอย่างไรแล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีก สองดาบ เขาบอกว่า มันถ้าคุณจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างขอให้ ศึกษา หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะสมมติสมมตินะตัดสินใจจะออกจากงานตัดสินใจจะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีฉันจะอยู่หรือฉันจะออกหรือว่าฉันจะเอางานนี้ดีหรือว่าไปอีกงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดให้รอบคอบนิดหนึ่งนะใช้เชื่อเซนช่วงเนี้ยขอให้ถามตัวเองทำการบ้านกับตัวเองนะแล้วให้เชื่อเซนตัวเองด้วยในช่วงนี้นะมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องเลือกและตัดสินใจนะ เขาบอกว่า ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยนะ พยายาม เขาเรียกว่า อะไรที่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อะ <laughs> ลองทำแบบนั้นดูบ้างอะไรประมาณเนี้ยอะที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ เออนะเขาอยากจะสื่ออะไรเป็นอย่างไร นะที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างเออนะ ก้าวไม้เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับไม้ นะเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับไม้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ต้นไม้ บ้านคุณ หรือเสาบ้านคุณน่ะเป็นเป็นเป็นเสาไม้ นั่นแหละมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ นะ ที่อยู่อาศัยบ้านคุณ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณอยากจะบอกอะไรคุณ นะ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรแล้วก็อยากจะบอกอะไรคุณ อ่า เขาบอกว่า ถ้าตอนนี้คุณเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือว่าถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยหรือว่าถ้าตอนนี้มันมีอะไรที่ไม่โอเค ถ้าคุณจะตัดสินใจบางคนนะจะตัดสินใจออกจากงาน นะบางคนจะตัดสินใจออกจากเดินออกจากความสัมพันธ์หรือว่า คือมันเหมือนพลังว่าพลังงานอะไรที่กำลังจะหันหลังอะนะ เออนะแล้วก็มันอยู่ที่ช่วงที่คุณจะต้องวินิจวิเคราะห์ หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เขาเรียกว่าให้ คิดดีๆนะก่อนจะตัดสินใจอะไรอะไรประมาณเนี้ยอืมนะ เขาบอกว่าทุกปัญหามีทางแก้ ถ้า ถ้าหาทางออกไม่ได้ก็ให้ออกทางเข้า <laughs> ประมาณนี้อ่ะดูต่อที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรแล้วก็อยากจะสื่ออะไรให้กับคุณ สองเหรียญ มันจะมีอะไรกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่วนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเลือก ให้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือ หรือนะเป็นเพราะโชคชะตาที่หมุนเวียนเอากลับเข้ามานะ การ balance balance เกี่ยวกับความคิดการปรับจูน เออนะความลงตัว ในการดำเนินชีวิตหรือความปรับจูนความคิด balance ความรู้สึก เออนะตรงนี้เกิดขึ้น นะบางคนนะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยจะได้ทำงานเก่าจะได้เอางานเก่าออกมาทำหรือว่าได้ทำอะไรที่มันเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วคุณจะได้กลับมาทำมันอีกครั้งหนึ่งอ่ะที่อยู่อาศัยบ้านคุณ บางคนน่ะ มีใครที่ มีใครไปซื้อ ไปซื้อที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณนะเป็นอย่างไร มีใครไปซื้อเขาเรียกยังไงอ่ะ ซื้อไม้เก่า ซื้อบ้านมือสอง หรือว่าซื้อไม้ซื้อของอะไรมือสองที่เขาเคยใช้กันบ้างแล้วอะเอามาอย่างเงี้ย มันมีนะ มันมีอะไรที่ติดมา มีสิ่งที่มองไม่เห็นที่ติดมานะ เออนะ บางคนที่ดูคลิปเนี้ยนะ บางคนที่ดูคลิปเนี้ย ซื้อซื้อแบบเหมือนประมาณว่าคุณไปซื้อซื้อไม้ต่อเขาอะซื้อไม้เก่า ซื้อบ้านเก่า ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีอะไรที่ติดมานะ ติด ติดมา ติดมากับบ้านเก่า ติดมากับอะไรเงี้ย มันมีอะไรที่ติดมา เออ มันมีพลังงาน มันมีขึ้นมาตรงนั้น มันตังหงิดตังหงิดขึ้นมาตรงนั้นนะ อืม ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ เป็นอย่างไร แล้วเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณ ห้าไม้ อืม เนี่ยมีจริงๆนะ ฉันจะบอกให้ เกี่ยวกับไม้ ที่อยู่ อ่า ที่อยู่ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณ เด็กถือถ้วย ใครทะเลาะกันบ่อยมั่ง บ้านคุณนะใครทะเลาะกันบ่อย ภายในบ้านนะ ภายในบ้านใครแบบความคิดเห็นไม่ค่อยลงกัน มีปัญหากันทะเลาะกันหรือว่าขัดแย้งกันบ่อยภายในบ้านบ้าง ภายในครอบครัวบ้าง อืม คือมันเนื่องมาจากอะไร ลองดูนะ ลองดูนะ มันเนื่องมาจาก มันอาจจะมีอะไรที่ติดอยู่ที่บ้านคุณ แล้วคุณอาจจะยังไม่รู้ มันเป็นเกี่ยวกับไม้เก่า หรือของที่เขาติดบางคนซื้อบ้านมือสอง บางคนซื้อไม้ต่อมา ซื้อไม้เก่ามาอะไรอย่างเงี้ย อืม มีการติดมาตรงนั้นนะ ที่อยู่อาศัยบ้านคุณ ไหนที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ เออ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ บางคนน่ะไปเช่าบ้านเขาอยู่ เออ บางคนน่ะไปเช่าบ้านเขาอยู่ ไปบางคนไปซื้อต่อ ซื้อต่อบ้านแล้วรีโนเวทใหม่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ซื้อต่อบ้านคนอื่นแล้วรีโนเวทใหม่ เนี่ยมันเหมือนมีอ่าแบบการมือสองอะ <laughs> เออ มีการต่อกัน มีการเปลี่ยนมือกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ติดอยู่ มันมีอะไรติดอยู่ อาจจะเป็นของของที่อยู่ที่บ้านเขาดั้งเดิม หรือว่า เอ่อ เจ้าของเก่าอ่ะ เคยบูชาอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือมันก็ติดอยู่กับบ้านนั้น อืม ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร แล้วเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณ หกเหรียญทำบุญ เขาต้องการบุญ เธอต้องทำบุญ คนที่อยู่บ้านเนี้ย บางคนอยู่แล้วยังไม่ได้ทำบุญเลย ไม่ได้ทำบุญให้บ้านเลย ไม่ได้ทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเลยนะ มันเป็นพลังงานของนี่แหละ อืม เธอต้องทำบุญ ทำบุญให้บ้านปัจจุบันที่เธออยู่อ่ะ ทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าทำบุญให้ อ่า ที่อยู่ปัจจุบันของคุณอ่ะ อืม ที่อยู่ปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร แล้วมีอะไรอยากจะบอกอยากจะสื่อบ้าง ถ้าทำบุญให้ เธอจะโชคดี เห็นไหม หกเหรียญกับราชาเหรียญ เธอจะโชคดี เธอจะแบบไม่อด เธอจะมีกินมีใช้ตลอด บ้านเธอจะเจริญรุ่งเรือง บ้านเธอจะมีโชคลาภ บ้านเธอจะมีเงิน มีตังค์ ฐานะเธอจะดีมั่นคง เห็นไหม ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร แล้วเขาอยากจะบอกอยากจะสื่ออะไรคุณ แปดเหรียญ โห ไพ่เหรียญขึ้นเรียงเลยนะ หกเหรียญ ราชาเหรียญ แปดเหรียญ ทำแล้วดี ทำแล้วดี ทำตามคำแนะนำแล้วดี จะมีโชคมีลาภ จะทำมาหากินขึ้น จะเจริญรุ่งเรือง เงินทองจะไหลมาเทมา หยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีฐานะที่ดีขึ้น ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ มีอะไรจะบอก แล้วก็เป็นอย่างไร ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เด็กถือดาบ แล้วก็ The World The Hermit เนี่ยมีจริงๆนะ มีจริงๆนะ บอกเลยว่าที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณมีของเก่านะ ที่พูดมาเนี่ยมีจริงๆนะ The Hermit เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรเก่าๆที่ติดอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นแบบที่เก่า ที่เก่า ห้องเก่า การรีโนเวทใหม่ การปรับปรุง การไปซื้อต่อที่ ซื้อต่อบ้าน หรือว่าซื้อไม้มาซื้อไม้เก่า ซื้อบ้านเก่ามาทำสร้างบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับประมาณเนี้ย ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วบอกเลย ถ้าคุณทำดีๆนะ ถ้าทำดีๆนะ บ้านคุณจะแบบดีมาก ท่านจะปกป้องคุ้มครองและประทานโชคลาภเงินทองประทานความสำเร็จให้ เห็นไหม ท่านคอยช่วยเหลือ แล้วท่านแบบ แล้วคุณอยู่อ่ะ บางคนบอกแม่ หนูมาเช่าห้องอยู่ หนูอยู่คนเดียว แต่รู้สึกว่าเหมือนมีใครคอยจ้องมองอยู่ <laughs> เหมือนมีใครคอยดูหนูอยู่ คอยจ้องหนูอยู่นั่นแหละ คือถึงบอกไงมันขึ้นสามถ้วยอ่ะ ใบแรกอ่ะ มันเหมือนว่าบางคนอยู่คนเดียว แต่เชื่อได้เลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ ไม่ได้พูดให้กลัวนะ มีอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นอยู่ร่วมกับคุณด้วย อืม จริงๆ ไพ่ The Hermit ขึ้นมา เป็นไพ่พ่อแก่ เป็นไพ่พ่อปู่ เป็นไพ่คนแก่ เป็นไพ่แบบ เออ ประมาณเนี้ย ครูอาจารย์ อืม ครูครูบาอาจารย์ นี่นี่นี่ขึ้นมาประมาณนี้เลย โอเค อ่านี่คือแบบพลังงานที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณนะ เออนะ เป็นแบบนี้แล้วเขาอยากจะสื่อแบบนี้มาถึงคุณ โอเคนะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ